สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาฟังโปรแกรมการแข่งขันไทยลีก สอง ศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพ นัดที่ ยี่สิบเจ็ด ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ประจำวันศุกร์ที่ สิบ วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด แล้วก็วันอาทิตย์ที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เริ่มกันที่โปรแกรมการแข่งขันของคืนวันศุกร์ที่ สิบ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ มีการแข่งขันด้วยกันทั้งหมด หนึ่ง คู่นะคะ เวลา สิบแปด นาฬิกา สุพรรณบุรี เอฟ ซี จะพบกับเชียงใหม่ เอฟ ซี ค่ะ ช่องถ่ายทอดสด เอ ไอ เอส Play ค่ะ โปรแกรมการแข่งขันประจำคืนวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีด้วยกันทั้งหมด สี่ คู่ค่ะ คู่แรกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ตราด เอฟ ซี จะพบกับระนองยูไนเต็ด ช่องถ่ายทอดสด เอ ไอ เอส Play ค่ะ คู่ที่สอง เวลา สิบแปดนาฬิกา ชัยนาทฮอร์นบิลจะพบกับสมุทรปราการซิตี้ ช่องถ่ายทอดสด เอ ไอ เอส Play และ T Sport เจ็ด ค่ะ คู่ที่สาม เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที คัสตอมยูไนเต็ดจะพบกับแพร่ยูไนเต็ด มีถ่ายทอดสดทางช่อง เอ ไอ เอส Play ค่ะ คู่ที่สี่ เวลา สิบเก้านาฬิกา ราชประชา เอฟ ซี จะพบกับอุดรธานี เอฟ ซี มีถ่ายทอดสดทางช่อง เอ ไอ เอส Play ค่ะ โปรแกรมการแข่งขันไทยลีก สอง นัดที่ ยี่สิบเจ็ด ประจำคืนวันอาทิตย์ที่ สิบสอง มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีด้วยกันทั้งหมด สี่ คู่ค่ะ คู่แรกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นครศรียูไนเต็ด จะพบกับกระบี่ เอฟ ซี ช่องถ่ายทอดสด เอ ไอ เอส Play คู่ที่สอง เวลา สิบแปดนาฬิกา อยุธยายูไนเต็ด จะพบกับระยอง เอฟ ซี ช่องถ่ายทอดสด เอ ไอ เอส Play และ T Sport เจ็ด ค่ะ คู่ที่สาม เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที เชียงใหม่ยูไนเต็ด จะพบกับนครปฐมยูไนเต็ด ช่องถ่ายทอดสด เอ ไอ เอส Play และคู่สุดท้ายของคืนวันอาทิตย์ที่ สิบสอง นะคะ เวลา สิบเก้านาฬิกา เกษตรศาสตร์ เอฟ ซี จะพบกับอุทัยธานี เอฟ ซี ช่องถ่ายทอดสด เอ ไอ เอส Play ค่ะ และทั้งหมดนี้คือโปรแกรมการแข่งขันไทยลีก สอง ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นัดที่ ยี่สิบเจ็ด ของคืนวันศุกร์ที่ สิบ วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด และคืนวันอาทิตย์ที่ สิบสอง มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ